ว ดูเนี่ยเห็นไหมดูหน้าดูเลยนะ เออขนาดเจ้าของยังต้องล่ามไว้เลย ว้าว สองตัวด้วยเนาะเสียหมาขาวด้วยโอ้ตัวเมียด้วยนะ
นนตัวเมียนี่ตัวผู้
โอ้ยอย่างนั้นกัดแน่ๆตัวเมียกัด หมาสายันด้วยหมาคางแคะด้วยเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ บ้านช่างอลังการเว้ย เออ
ไม่กัดไม่กัดแล้วมันของ
กัดเหมือนกับหมาที่บ้านแหละกัด
เก็บของมามันลก
โอ้โลกก็ขายได้นะ เราอย่าคิดว่าของมันรกเลย โลกก็ขายได้นะอย่างนี้เออมันขายได้หมดแน่ เออ ดึงออกมาเลยช่างปกมันมี8 ตัว ไม่มีที่วัดไฟมันนะ
หืม
ว่าจะไม่รู้จะไปให้ใครซ่อมตั้งนานละ อยากจะซ่อมมันนะมันลำโพงไม่ดังอย่างเดียวก็ฟังอยู่ทุกวันนี่แหละ
ไปลูกหู
เนี่ย ที่ว่าสายแดงที่ว่าติดลำโพงอ่ะ ไม่ต้องแกะหรอกตัวนี้ไม่ต้อง แกะแค่8 ตัวฮะน่ะ เออ หาช่างซ่อมอยู่ไม่รู้จะไปหาช่างที่ไหนซ่อมโอ้นี่ก็กัดนะเนี่ย โอ้มี2 ตัวด้วย โอ้หมาขาวอลังการงานช้างเลยเว้ยหมาขาวนี่เว้ย เออ ดูน่ะตัวนั้นเห็นไหมจ้องอยู่เลยเห็นไหม เออ เสียทีไว้ หมาจำศีลแล้ว หมาฤาษี เคยไปหาช่างซ่อมให้ด้วยยนต์มาซ่อมตอนนั้นไอซีไม่ก็เปลี่ยนไอซีไป ฟังได้อะไรได้ลำนั้นแต่ทีนี้ ไอเนี้ยมันเข้าไปไอ กระแตมันเข้าไป นั่นน่ะ เนี่ยตัวที่ว่าสายเล็กอะสายลำโพงมันอะ ที่ใส่ก็ลำโพงอะมันมี ดูตัวลำโพงที่ละตัวที่เนี่ยตัวเนี้ยออกจากลำโพง ใช่ไหมเอ๊ะตัวนี้ลำโพงหรือไฟวะไฟเออนี่ลำโพงเนี่ยมันจะเป็นตัวเขียวๆ2 ตัวเลยป่ะเดี๋ยวฟับพับลงก่อน นอนมันลงเลยก็ได้มั้ง เนี่ย อันนั้นต่อไว้ ที่ว่าสายลำโพงนั้นต่อไว้เฉยๆนะที่ว่าสายเล็กๆที่ออกมาเนี่ย ผูกไว้ เคยขันลำโพงออกมาลำโพงไม่ขาดหรอก ฟังได้อยู่
อืม
เนี่ยเสียบไฟก็ฟังได้อยู่แต่ทีนี้อีตัว เข้าลำโพง2 ตัวแอมเขียวๆมันไหม้หรือเปล่า
มัดเฟดเหรอ นี่มัดเฟดไม่น่าเสีย
ไอตัว
AC
ไอ้นี่สายลำโพง เนี่ยแล้วมันเยื่อมเสื่อมมาพวกซีพวกเขียวๆเนี่ยไหม้ไหมอ่ะ กลัวไอ้ตัวเพราะลำโพงมันไม่ออกอ่ะ
ใครโทรอ่ะมาโทรมาถามไง ถ้าโทรไปถามไง
โอ้มาดู
ก็เขาโทรแม่ตอนแม่อยู่บ้านมาด้วย
คลิปก่อน
ทำไม